ว้าวเจ๊ปลาร้าเนยถั่ว
เคี้ยวไม่เข้าคายไม่ออก
เขียวขึ้นหน้าครอบครัวโปแปง สวัสดีค่ะโปแปงค่ะ
โมเดิร์นค่ะ
แม่เปิ้ลค่ะ วันนี้นะคะเราสามคนแม่ลูกเนี่ยก็มาหาทำกันอีกแล้ว จริงๆ ถ้าไม่มีโควิดเนี่ยแม่เปิ้ลจะเป็นคนที่แบบชอบสังสรรค์ปาร์ตี้
อ๋อใช่เยอะมาก
กลับตีหนึ่งตีสองเข้าร้านเหล้าบ่อยกว่าลูก เอางี้ดีกว่า
นานๆที
ไม่แต่ลูกขอเข้าไม่ให้
เต้นทุกเพลง
อืม
เต้นทุกเพลงนะคะ แล้วก็ร้านที่แม่จะชอบไปมากๆกับเพื่อนๆเนี่ยก็คือร้านที่ชื่อว่าครัวซอง
ครัวซอง
แต่ว่าไม่ใช่ครัวซองแบบอาหารนะ แต่เป็นครัวแล้วก็ซองที่แปลว่าร้องเพลง
ซิงอะซอง
ซิงกะซอง
คือทุกโต๊ะเนี่ย เวลาไปอ่ะ ทุกคนจะต้องขึ้นไปร้องเพลงให้ทั้งร้านฟังเว้ย
ใช่
แล้วความพีคคืออะไรรู้ป่ะถ้าใครร้องเพลงไหนไปแล้วอ่ะ แล้วมีคนขึ้นไปร้องซ้ำอ่ะ เขาจะโกรธกัน เฮ้ยเพลงนี้ของเปิ้ลนะ
ใช
แบบคุณแย่ง่ซีนทำไมอ่ะ
ห้ามขโมย
เออ
เออ
ซีน
ซึ่งเพลงอ่ะก็ไม่เท่าไหร่หรอกแม่เนี่ยจะไม่รู้จักใครเลยในโต๊ะอาหารนะคะ
อือหือ
จ้ะ
แต่ว่าเขาเนี่ยจะไปทำบทสนทนาเลยเขาจนมารู้จักกันขึ้นมาได้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่อเปิ้ลค่ะชอบ
จนตอนนี้นะเป็นเพื่อนซีกันทุกคนแล้ว
จ้ะ
และวัฒนธรรมเนี่ยเหมือนกับคนจีนเขาก็จะรำไทเก๊ก แต่อันเนี้ยวัฒนธรรมคือจะรำแผงลอย
อ่า
คือจะเป็นการเต้นสเต็ปสามช่า แต่จะเป็นสเต็ปสามช่าแบบง่าย
อ่า
เพราะปกติครัวซองอะถ้าไม่มีโควิดเลยนะ ร้านจะปิดประมาณตีสองไม่เกินนี้
ใช่
ตีสองตีสาม
แต่แม่แต่แม่ตีสองปุ๊บเปิ้ลกลับแล้วค่ะพี่สวัสดีค่ะโอ้ยอุ้ย โอ้ยใช่อุ้ยเดี๋ยวเออจริงพี่เดี๋ยว
อ่า
เออ
เปิ้ลหยิบมาให้ดูไปก่อนนะคะพี่อุ้ยเดี๋ยวว่ากันพี่รอบหน้าเปิดมาอีกทีตีสี่
อ่าอ่า จ้ะ ไม่บางทีเจ้าของร้านเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของร้านบอกว่าคุณเปิ้ลอย่าเพิ่งกลับก่อนนะนั่งคุยกันก่อนนั่งคุยกันก่อน
แล้วแม่ก็บอกว่าไงรู้ป่ะ เออ
เออ
แล้วสนิทถึงขั้นว่าตอนเนี้ยไม่ใช่แค่ไปเต้นกับเขาแล้ว
ถ้าไม่ไปเจ้าของร้านโทรตาม
ถ้าสมมติมันหมดโควิดนะคะ จะพาไปดูบรรยากาศตอนเวลาแม่ไปครัวซองนะคะ
จ้ะ
บอก
วันนี้เราก็เลยมาหากิจกรรม เพื่อให้แม่เนี่ยได้กลับมาลิ้มรสครัวซองอีกครั้งหนึ่ง่
ใช
ไปร้องเพลงกัน
แต่ ไม่ใช่ครัวซองแบบนั้น แต่เป็น
ครัวซองไส้สุ่ม
ครัวซองไส้สุ่ม
โดยครัวซองไส้สุ่มวันนี้เนี่ยจะมีทั้งไส้พิสดารและไส้ที่น่าทาน ซึ่งพิสดารเนี่ยจะมีทั้งถั่วและญี่ปุ่นผงขิงซอสเห็ดสตอน้ำพริกกะปิน้ำปลาร้าแล้วก็เฉาก๊วย
ส่วนไส้น่าทานเนี่ยมีแอลมอนด์กล้วยหอมซอส
ว้าว อ่า
อ่ะ
ช็อกโกแลต
โอ้ยน่ากินเลย
อ่า
มายองเนส
เออ
ว้าว
ซอส mixed berry
ว้าว
เนยถั่วแล้วก็ชีสนั่นเองนะคะ
ชีส
ซึ่งเป็นมอสซาเรลล่าชีสด้วยอ่า
อ่า
โอเคก่อนจะเริ่มภารกิจนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอบครัวซองกันก่อนจ้า
นี่ก็คือครัวซองแช่ฟรีจากร้านอบซองปัง
ซึ่งร้านนี้นะคะครัวซองของเขาปังมากๆเพราะว่าเป็นครัวซองแช่ฟรีซใครก็สามารถทำกินเองได้ที่บ้านนะคะไม่ว่าจะใส่หม้อ่ทอดไร้น้ำมันเครื่องทำวาฟเฟิล
ใช ใช่
ใช่
ไมโครเวฟหรือว่าจะเป็นตู้อบเล็กๆก็คือได้หมดเลยจ้าแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะทำไหมเหมือนแม่เปิ้ลทำเองอะไรเงี้ย
อุ้ยไปเลยไปทำกันกินไปทำกินกัน
<laughs> ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าทางร้านมีอุณหภูมิขึ้นมาให้แล้วจ้าเดี๋ยวเราจะเอาครัวซองนะคะอบในหม้อทอดกันเลยจ้า ตอนนี้นะคะเราก็อบครัวซองกันเสร็จแล้วเจ็ดชิ้นนะคะหน้าตาแบบน่าทานมากทุกคนแต่ว่ามันจะน่าทานอยู่อีกไหมเนี่ยเดี๋ยวมาดูไส้ที่เราต้องสุ่มกันค่ะเพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยจะต้องใส่ไส้พิสดารจากฝั่งโมเดิร์นแล้วก็ใส่น่าทานจากฝั่งแปงโดยวันนี้แปงกับเลิ่นเนี่ยจะมาเล่นหมุนเกมวงล้อแล้วมาดูกันว่าไส้ที่หนึ่งเราจะต้องกินไส้อะไรจ้ะไปหมุน
ใช่ แล้วก็ใส่หน้าทาน
เลย แอนแอนแอน
เฉาก๊วยได้แล้ว
ชาวบวย
ฝั่งพี่ไม่น่าห่วง
อะไร
กล้วยหอม ไม่น่าไม่น่าแย่มากเฉาก๊วยกับกล้วยหอม
อ่ะใช่
มาดูหน้าตากันจ้าดูหน้าตามัน
น่ากิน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 
เรามาลอง
เออ
เผื่อมันเกิดไส้ใหม่ในอนาคตไส้สุ่มที่
ไส้สุ่มที่หนึ่ง อร่อย ก็นะ มันทำแม่ทำแม่งอ่ะ
มันอร่อยแต่มัน มันไม่ได้แย่มันรู้สึกถึงความเป็นกล้วยความหอมความฉ่ำแล้วก็ตบด้วยความดึงๆกับความเฟรชของเฉาก๊วยแต่พอกินรวมกันแล้วแปลงงง
ดึงถึงเฉาก๊วย
แม่ไม่เอาอ่ะ
คือถ้าใครอยากอยากเป็นคนที่สงสัยอ่ะใครอยากงงอ่ะ
เออ
กินไส้นี้
เออ
เดี๋ยวมาดูไส้สองกันจ้ะกด
ไม่อยากได้สตอเลยอะเอาดีๆป่ะซอสเผ็ด
ซอสช็อกโกแลตซอสช็อกโกแลตโอ้ไส้ที่สองซอสช็อกโกแลตกับซอสโคชูจังนะคะ
อ่า เดี๋ยวแม่ทำให้
คิดว่ายาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินควรจะเข้าได้แล้วนะคะตอนนี้เอาละค่ะเข้าสู่ช่วงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมันดูสุ่มๆเสี่ยงๆเนาะอ่ะ
สุ่มเสี่ยง ใช่
มันอร่อย
มันไม่แย่
มันอร่อย
แม่ว่าเนื้อครัวซองอร่อย
มันเหมือนกินน้ำพริกกะปิกับของผลไม้อะจิ้มน้ำพริกกะปิในผลไม้อะ
เออเออใช่ใช่
มันคือรสชาตินั้นพริกกับเกลือ
รอดอันนี้รอด
รอดแต่ว่าอาจจะกินได้แค่คำเดียวแล้วพออะนึกออกป่ะแต่ว่ารอดถามว่ารอดไหมรอดมาไส้ที่สามนะคะมาสุ่มกันต่อจ้าขอให้ไม่แย่
รอด
อ้าวแม่ไม่เผ็ดเลยเมื่อกี้มันก็ไม่ได้แย่อะไรสตอเหรอ
มากนะ
น้ำปลาร้า
ปลาร้าเนยถั่ว
โอ้โห จะให้ท้องเสียใช่ไหม
นี่ในทัว
ลงมา
อ่ะมา
อันนี้ไส้ที่สามนะคะหนึ่งสองสาม
เคี้ยวไม่เข้าคายไม่ออก
อร่อยอร่อย
แม่ไม่อร่อยเหรอทำไมแม่อร่อยรู้ป่ะเพราะมันเค็มมากแล้วแม่เป็นคนทำอาหารเค็มอ่ะ
มันไม่เค็ม
มันเค็มเวลาแม่ทำอาหารมันก็เค็ม
ตอนเนี้ยอยากคายออกแต่มันคายไม่เข้า
ขายไม่ออก อันนี้แปลงไม่ work ค่ะแปลงไม่ชอบมาไส้ที่สี่นะคะหวังว่าจะเป็นไส้ที่ดีล้างปากอันตะกี้หน่อยนะจ๊ะแม่
อืม โทษนะโทษนะฝั่งเนี้ยไม่มีอะไรรอดสักอย่าง อาฮ่าถั่วแหละ
แยม mixed berry ไป
อ่านี่ใช่ไหมทีนี้แหละมันเป็นถั่วที่แม่ไม่เคยกินเลย
ลองค่ะ อ่ะมาลองกันค่ะจิ้มถั่วแล้ว ไส้เนี้ยไม่รู้หรอกรสเป็นยังไงแต่ยากมากจิ้มยากมากจริงๆอ่ะเนื้อครัวซองมันอร่อยเว้ยไป
มันได้ของแยมอ่ะ
มันได้รสชาติของแยมมากกว่าไส้ถั่ว
อืมใช่
แต่ถามว่าควรไหมอ่ะไม่แย่แต่ก็ไม่ได้อร่อย
อืม
ถ้าสมมุติว่าแยกฟังก์ชัน texture ถั่วได้จะเห็นความปลาแรมปลาแรมนิดนึงไส้สุ่มที่ห้านะคะดูของแต่ละอย่างที่เหลือคือเริ่ม peak ๆแล้วนะ
เริ่ม
แล้วหมุนช้ามันลุ้นอ่ะ
สตอ
น้ำพริกกะปิ
มายองเนส
โอ้
เจอกันหน่อยจ้ะแม่
โอ้โหดังปึ๊กเลย
ความรู้สึกเหมือนแบบกำลังจะถูกเรียกชื่อวันรับปริญญาทุกคน
ไม่เอาเราได้ไหม
สละสิทธิ์
โอ้ใครอ่ะเหมือนแบบเป็นเสียงโอ้โห
อันที่สอง้
แม่งเอ ย
มีอีกไหม
กดอ่าเข้าปากเลยไหม
ช่างและเอากินเลยไป
อืม เอาเปรี้ยวมีเปรี้ยวหมดเลยแล้วกัน
เปรี้ยวเปรี้ยวเสียงก็ดังไม่รู้จะเลือกฟังหรือเลือกเปรี้ยวก่อนมันเปรี้ยวมากนะคะทุกคนตื่นเลยตื่นเลยอ่ะไส้ต่อไปค่ะ
ผงขิง
ผงขิงจะทานคู่กับชีสและไส้สุดท้ายก็คือ
สตอกับ
แอลมอนด์โอ้โหป่าป่าพงไพรมากทุกคนเดี๋ยวมาดูชีสกับผงขิงก่อนนะคะว่ารสชาติมันจะปลาแรมขนาดไหนนะคะเราต้องเอาชีสวางก่อนแล้วก็ผงขิงทับ
แอลมอนอ่า อ่าใช่ใช่
พี่ดมไหม
ได้กลิ่นเลยอ่ะทุกคนกลิ่นเหมือนขิงในโจ๊กอะตอนเนี้ย
นี่
เออ
นี่นะคะ
อ่ะก็กินไปเถอะ
เป่าออกเหรออย่าโกงดิเหนือครับ เราว่าถ้าใครอยากกินเป็นรสแบบ รส herb อะรสสมุนไพรอะก็ไปทำแต่ส่วนตัวเราเราไม่อยากทำมันมีความนัวของนมแล้วพอมันเจอกับสมุนไพรมันเลยงงและนี่คือไส้สุ่มอันสุดท้ายนั่นก็คือแอลมอนด์กับสตอนะคะคือจะบอกว่าแปงกับเดิ้ลไม่
อย่าหาทำ
ที่ตัดไปไหน
เคยกินสตอในชีวิตนะ
ไม่เล่นแล้วได้ไหมอะไม่เอาแล้วได้ไหม
แอลมอนด์
แอลมอนน้องก็ไม่ชอบอีก
สีเหมือนต้นไม้อะทุกคนตอนเนี้ย
อืม
เตรียมคายแล้ว
อ่ะโมเดิร์นแอลมอนด์
เอานะ เฮ้ย โหเสียงตุบโคตรน่ากลัว เขียวขึ้นหน้าเลยอะ
แม่กินได้
เขียวทั้ง
แม่กินได้
บรรยากาศตอนกินอะมันเหมือนคนกำลังจะจะกระโดดจากหน้าผาแล้วก็ฟ้าผ่า
มันผะอืดผะอมตอนเนี้ย
มันมีความเหม็นเขียวของสตอเข้ามา
เออ
คือแม่กินได้แต่ว่าถ้าถามว่าทำไหมแบบนี้อย่าหาทำ
คือด้วยความที่เราไม่เคยกินสตออยู่แล้วแล้วมาลองกินครั้งนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันน่ากลัวเนาะแต่ถามว่าตะแกทุกไส้อะเนื้อครัวซองอะอร่อยอร่อยมาก
อร่อยอร่อยเนื้ออร่อย
แล้วมันมีกลิ่นเนยของเขาที่อยู่ใน่เนื้อแป้งครัวซองมาด้วย
ใช ใช่
ใช่เอาเป็นว่าทั้งเจ็ด ไส้ที่สุ่มมาโมเดิร์นโอเคกับไส้ไหนสุด
ไส้เนี่ยซอสเผ็ดกับช็อกโกแลตอะโอเค I love
แม่
ไส้ที่สามอ่ะ
ไส้สามไส้เหรอ
ไม่ไม่ซอสเผ็ดอ่ะ
ไส้
นี่ก็นี่ก็รู้สึกว่าไส้ซอสเผ็ดแล้วก็ไส้อันนี้ก็โอเคที่มันเป็น mixed berry กับถั่วแระก็ไม่แย่มาถึงสามไส้ peak ที่แบบไม่เอายังไงก็ไม่แตะแต่กับด้วยน่าจะเหมือนกันคืออันล่าสุดนะคะ
อันนี้อันเนี้ยไม่เอาแล้วแม่อะ
เออแล้วแม่แล้วแม่เปิ้ลอ่ะ
ก็อันนี้แหละที่ไม่เอา
เออ
ไม่เอาเหมือนกัน
แล้วก็มาไส้อันแรกอ่ะ
อันนั้นทำไม
อันนั้นอร่อยนะ
มันไม่ควรแล้วก็มันรู้สึกมันมันแย่ๆอะไรสักอย่าง
ไม่ควรภาษาอังกฤษพูดยังไงพูดให้คนดูฟังหน่อย
not make อย่าหาทำ
ก็จริงๆแล้วอะทางร้านอะถ้าไม่อยากเอาไปสุ่มไส้แบบหาทำแบบเราอะมันจะมีไส้นี้ก็คือไส้เนยทรัฟเฟิลไส้นี้เนี่ยของทางร้านคือกลิ่นหอมแล้วก็เข้าถึงแบบรสชาติเข้มข้นมากๆสามารถอยู่ได้ถึงสามเดือนนะ
ใช่ make ไง don't
โอ้
คะลองไปหาซื้อดูนะคะ
อ่ะเดี๋ยว
อะไร
ทำไมไม่ให้แม่กินแบบนี้ตั้งแต่แรก
ก็เอามาลองไงให้แม่แบบ
เออลองก่อน
เป็นบรรยากาศครัวซองแต่สิ่งเดียวตอนนี้ที่แม่จะต้องไปรีบไปทำเลยก่อนจะจบคลิปคือไปบ้วนปากค่ะกินสตอหึ่งบ้า
น้ำยาบ้วนปากเข้าหน่อย
ตอนนี้ครัวซองไส้สุ่มทั้งเจ็ดไส้ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งตอนนี้สภาพของเราสามคนก็คือ
เหม็นเขียวปาก
ทุกคนกลายเป็นฮับเกิลนะคะคือหน้าเขียวคอเขียวปากเขียวแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยไส้นี้ work ชื่นชอบมากๆหรือว่าไม่ชอบไส้ไหนเลยก็
อืม คอมเมนต์บอกกันได้
และที่สำคัญที่สุดอยากให้เราสามคนทำคอนเทนต์อะไรแปลกๆอีกบอกมาเลยจ้าเดี๋ยวแม่เปิ้ลจัดให้ที่สำคัญที่สุดวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของพวกเรานะคะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งให้พวกเราสามคนแม่ลูกด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ใช่